กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมชลิตแก้วจินดาสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา จากจังหวัดอุตรดิตถ์ กับผมเห็นด้วยกับพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญ เรื่องพระราชบัญญัติประชามติเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ แต่ผมก็ขอมีความเห็น ในเรื่องของสิทธิบางเรื่องซึ่งถูกจำกัด สิทธิมากเกินไป ก็คือในมาตราสี่เนี่ย ได้กล่าวไว้ว่าสิทธิในการออกเสียงหมายความว่า สิทธิออกเสียงประชามติ ผู้มีสิทธิออกเสียงหมายความว่าผู้มีสิทธิออกเสียง ประชามติ ก็ซึ่งมีกำหนด ไว้ว่าจะต้องมีสัญชาติไทย มาแล้วห้าปีแล้วก็อายุสิบแปดปี แล้วก็มีทะเบียนบ้านในเก้าสิบวัน แต่ก็มีข้อจำกัดสิทธิ์ ในเรื่องอื่นๆสำหรับผู้ที่จะมาลงสิทธิ์ออกเสียง ซึ่ง ไม่อยู่ในเขต ที่มีสิทธิ์ หย่อนบัตรลงคะแนนแต่ว่า ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามตินั้น อยู่ในมีถิ่นที่อยู่ ปัจจุบันในต่างประเทศก็ จะหมดสิทธิ์ในออก ในการออกเสียงประชามติไป และโดยเฉพาะ ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยก็ควรจะเป็นผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ ในการออกเสียงลงประชามติ แต่ในมาตรา ยี่สิบสี่ ได้มีว่าให้คณะกรรมการประจำเขตถอนชื่อผู้ซึ่ง ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง การถอนสิทธิ์เลือกตั้งนั้นเป็นคนละสิทธิ์กัน กับสิทธิการออกเสียงประชามติ เพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นการจำกัดสิทธิ์ที่เกินเลยทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งที่มีความประสงค์ ที่จะออกเสียงประชามติได้ ได้เสียสิทธิ์นี้ไป และในหมวดเก้าความผิดเฉพาะ และบทกำหนดโทษ ในมาตรา ห้าสิบห้า ก็ห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือกระทำการใด ในอันเป็นเหตุให้การออกเสียงประชามติไม่เป็นไปโดยสุจริต หรือเที่ยงธรรม อันนี้ก็ห้ามเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติงานนี้เท่านั้น แต่ไม่ได้ห้ามหน้าที่ การไม่ สุจริตและเที่ยงธรรมกับเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออะไรนี้เป็นผู้ มีสิทธิ์ที่จะชักจูงให้ส่วนของผู้ที่ ทำประชามติเนี่ยผิดแปลกไปจากเดิม จากความมุ่งหมายเดิม ในมาตราห้าสิบเจ็ดพระราชบัญญัติ หรือนายจ้างขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกจ้างไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อันนี้ก็มีโทษทั้งอาญาและก็โทษปรับ แต่ว่า ไม่ได้ห้ามนายจ้างซึ่ง บังคับ หรือจูงใจให้ลูกจ้างไปออกเสียงประชามติ รับหรือไม่รับ ในการลงประชามติครั้งนี้ ไม่มีบอกไว้นะครับมีแต่เรื่องของการขัดขวางเท่านั้น ในมาตราห้าสิบเก้า การออกเสียงหรือพยายามออกเสียงประชามติโดยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ ไม่มีสิทธิ์ออกเสียง ในการลงประชามติ ในหน่วยงานนั้นๆก็มีโทษทั้ง จำคุก ห้าปีปรับ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เห็นว่า คนที่ไปลง ออกเสียงประชามตินั้นอาจเข้าใจว่าตนเองนั้นมีสิทธิ์ออกเสียง จึงไปลง คะแนนออกเสียงก็เป็นได้ มาตราหกสิบ หกสิบเอ็ดห้ามจัดยานพาหนะไป ที่ออกเสียง ให้ผู้ ที่มีสิทธิ์ออกเสียงไปลงคะแนนเสียงมากๆโดยไม่เสียค่าโดยสาร อันนี้ส่วนในทางปฏิบัตินั้นในส่วนของต่างจังหวัดนั้นเวลาไปออกเสียงลงประชามติ ในที่ใดก็ ก็ช่วยกัน ใช้รถของกลุ่มเดียวกันรถไถนาเดียวกันโดดขึ้นหลังท้ายรถก็ไปด้วยกันนะอาศัยอย่างนี้ก็โดยไม่เก็บค่าโดยสารก็เป็นได้ในทางปฏิบัติก็ยุ่งยากอยู่เหมือนกัน ใน มาตราหกสิบห้าการกระทำผิดพระราชบัญญัตินี้ ก็ ก็โดยศาลสั่งว่าเป็นการทำผิดพระราชบัญญัตินี้ แต่ในมาตราหกสิบหก ในกรณีที่ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ให้นับตั้งแต่วันคำพิพากษาถึงที่สุดอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์อันนี้มัน การเลือกตั้งนี่มันเป็นพระราชบัญญัติอื่นไม่ใช่พระราชบัญญัติประชามติ เมื่อเอามาใส่อันนี้แล้วก็บังคับให้เป็นพระราชบัญญัติประชามติ ก็ก็ทำให้ผู้ที่ เสียสิทธิ์ที่จะลง ประชามติ เช่นเดียวกัน ในมาตรา สิบหก เมื่อประกาศกำหนดวันออกเสียงประชามติแล้วให้คณะกรรมการ เผยแพร่กระบวนการขั้นตอนให้ทราบอย่างทั่วถึง และเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นอย่างรอบด้านเท่าเทียมกัน ผ่าน สื่อทางสถานี วิทยุและทีวีก็เห็นว่าเป็นการกำหนดแบบ เก่าๆนะครับมีแต่สองทางเท่านั้นน่าจะกว้างกว่านี้ ว่าอาจจะเป็นสื่อการสื่อสารสมัยใหม่รูปแบบใดก็ได้ Facebook Instagram หรือ Twitter อะไรเหล่านี้นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เข้าถึงและรอบด้านและอีกประเด็นหนึ่งที่อยู่ห่างไกลนั้น เขาก็ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้มีทีวีแล้วก็อาจจะไม่มี โทรศัพท์มือถือด้วยก็ฟังจาก หอกระจายข่าวเช่นนี้เป็นต้นก็น่าจะรอบด้านมากกว่านี้ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ มาตราเจ็ด ก็การออกเสียงประชามตินี่ก็ โดยผ่านสื่อการประชุมและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทีนี้ว่าทางทางชาวบ้านเนี่ยเพื่อให้รู้เนี่ยประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็อาจอาจจะทำได้แต่ก็ไม่ทั่วถึง ส่วนใหญ่ก็เป็นการออกเสียงในการแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหก วงเล็บแปดแล้วก็มาตรา หนึ่งหกหกนะครับ ก็เผยแพร่ให้ประชาชนทราบทั่วไปก็เป็นเรื่องของกระบวนการขั้นตอนในการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ขอบคุณท่านประธานครับ